ดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับข้อยคือเก่ามามื้อนี้มาพ้อกันตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่ากำลังเลิกงานพี่น้องตอนนี้ก็อากาศร้อนร้อนพี่น้องฝนตกแต่ว่าหั้กร้อนเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเฮ็ดคลิปขอบคุณ FC หลายๆเนาะที่เพิ่นซื้อขนมมาฝากพี่น้องนี่ถุงบักใหญ่ๆหนึ่งพี่น้องนี่เนาะก็ก็บ่รู้จักเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นก็มาเพิ่นซื้อขนมมาฝากเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นติดตามข้อยทาง YouTube เพิ่นว่าพี่น้องเห็นอยู่แถวๆคลองห้าหรือว่าอยู่ปทุมธานีเพิ่นก็คุ้นๆเพิ่นว่าเพิ่นน่ะผ่านประจำนะเพิ่นเบิ่งคลิปข้อยแหละเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะผ่านประจำทางที่ข้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่รู้ว่าข้อยน่ะอยู่จุดใดเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยเบิ่งในคลิปข้อยแล้วเพิ่นก็เลยตามมาแต่ว่าข้อยก็บ่ได้รู้จักเพิ่นบ่มีเฟซบ่มี LINE บ่ได้ติดต่อหากันเดะพี่น้องเพิ่นมาแบบเอ่อเซอร์ไพรส์เลยนะเพราะว่ามื้อนี้เนาะตอนประมาณห้าโมงกว่าๆนี่แหละพี่น้องข้อยน่ะขอเจ้านายเนาะขอเจ้านายบอกว่าเอ่อสิออกไปตลาดเนาะสิไปซื้อกับข้าวว่าบัดทีนี้ก็ออกไปตลาดขากลับมาเนาะขากลับมาก็เห็นมีคนมาหาแล้วแบบเอ่อเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเพิ่นจอดอยู่หน้าบ้านนะพี่น้องแล้วบัดทีนี้น้ำก็เลยแบบขี่รถมาก็เลยแบบก็แนมเบิ่งอยู่นะก็บ่คิดว่าเป็น FC นี่ที่มาหานี่แหละก็เลยแบบคิดว่าเป็นลูกค้าที่มาสั่งอาหารแล้วก็รออาหารแหละแต่ปรากฏว่าเพิ่นบอกว่าเป็น FC อันแบบน้ำก็แนมเบิ่งแล้วก็แบบด้วยสายตาที่เราแบบว่าแนมทักเขาเจ้าเขาเจ้าก็เลยว่าเป็น FC น้ำก็ตกใจเนาะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากเห็นตัวจริงเนาะเพิ่นก็เลยมาเพิ่นมาเพิ่นก็เบิ่งตามคลิปที่ข้อยถ่ายลงเด้พี่น้องแบบเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแถวๆอันหยังเกาะข้อยถ่ายคลิปโรงเรียนคลองห้าอิหยังซี้เพิ่นก็ตามเส้นทางที่เพิ่นก็มาตามเส้นทางที่ข้อยถ่ายคลิปไว้นะพี่น้องเพิ่นมาแบบมาเซอร์ไพรส์เลยเนาะก็ดีใจนะพี่น้องบ่คิดนะว่าสิแบบมีคนแบบว่าอยากเห็นเราแล้วก็แบบติดตามเราอีหลีแบบนี้เดะเพิ่นก็เลยซื้อขนมมาฝากเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเพิ่นซื้อเพิ่นเอาขนมมาฝากเพิ่นซื้อมาฝากนี่พี่น้องถุงบักใหญ่ๆหนึ่งก็รู้สึกแบบว่าดีใจหลายพี่น้องเพราะว่าบ่เคยได้ของ FC เนาะบ่เคยได้แบบนี้นะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อขอบบ่ขอเอ่ยนามก็แล้วกันเนาะพี่น้องรู้แต่ว่าเป็น FC ทางฝั่งไทยหั้นแหละเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นติดตามข้อยมาสักพักแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นมาหาข้อยน่ะพี่น้องเพิ่นท่าข้อยประมาณซาวนาทีอ้ายก็สอนสู่ฟังอยู่เนาะว่ามีคนมาหาแล้วเพิ่นก็เพิ่นมาเพิ่นก็ถามอ้ายเด้อเพิ่นก็ถามอ้ายข้อยนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ถามว่าอั่นอิหยังเกาะชื่อชื่อลาอิหยังซี้นะอยู่อยู่บ่อ้ายก็เลยบอกว่าน้องสาวเพิ่นเองน้องสาวแบบอ้ายก็บอกเพิ่นไปว่าข้อยน่ะเป็นน้องสาวของอ้ายแล้วก็ข้อยน่ะไปตลาดเพิ่นก็เลยแบบนั่งท่าพี่น้องนั่งท่าในหน้าร้านหั้นแหละในหน้าบ้านหั้นแหละก็แบบโอ้รู้สึกดีใจพี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนใจดีนำเราขนาดนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าอ้ายเพิ่นซื้อหยังแหน่มาฝากเนาะแฮ่ๆมีแนวห่อมีแนวห่อมีแนวห่อนี่พี่น้องถุงบักใหญ่ๆนี่เปิดออกมามีอะไรบ้างน่าสิมีแต่ของข้อยมักเนาะพี่น้องนี่แทนแทนแทนอันนี้ก็คืออิหยังเกาะน่าสิเป็นมันมันมันฝรั่งทอดเนาะพี่น้องขนม ขนม ลิมบี้อิหยังเกาะอิหยังเกาะน้อ น่าสิเป็นมันมันฝรั่งทอดเด้พี่น้อง อันหนึ่งเนาะแล้วก็ อันที่สอง ทาโร่ ถุงใหญ่เลยเด้อนี่พี่น้องข้อยก็บ่ได้เคยซื้อกินแบบถุงใหญ่เดะข้อยซื้อมีแต่ถุงซาวบาทเนาะอันนี้คิดว่าน่าสิถุงประมาณห้าสิบบาท ถุงใหญ่เนาะ ดีใจพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเลิกงานมาเมื่อยๆพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนร้อนฝนน่ะบ่ตกเป็นเท่าใดมื้อแล้ว อันที่สามเป็นคุกกี้ค่ะท่านผู้ชมฉันชอบกินคุกกี้นะคะฉันชอบกินยี่ห้อนี้ค่ะ อืมพี่น้อง มีแต่ของหรูๆมีแต่ของดีๆเนาะ แล้วก็อะไรนะคะแล้วก็อันนี้นะคะ โก๊ะแก่นะคะโก๊ะแก่ก็ถุงใหญ่ด้วยไม่เคยซื้อกินเลยนะคะ อืมพี่น้องดีใจเด้ มันคือเลนะคะท่านผู้ชม มันคือเลนะคะพี่น้องถุงใหญ่มากเลยไม่เคยซื้อกินเลยนะคะ มีแต่พี่ส้มน่ะพี่สะใภ้อะเพิ่นมักซื้อกินพี่น้องเพิ่นมักถุงใหญ่ๆจั่งซี้ อันนี้ถ้าซื้อก็ประมาณห้าสิบกว่าบาทเนาะเป็นเงินไทยเป็นเงินลาวก็ประมาณสิบกว่าพันนะพี่น้อง หาถุงแล้ว แล้วก็ว้าอันนี้คือยูโร ขนม เอ่อเป็นแบบว่าขนมเค้กนะคะพี่น้องเราต้องกินตอนเช้าๆก่อนเราจะไปทำงานนะคะ ดีใจอ่ะทุกคน หลายแห่งที่ไปซื้อให้นะบ่คิดเลยนะ บ่คิดว่าสิมีคนใจดีนำเราปานนี้เนาะบ่คิดว่า เขาเจ้าสิอยากให้เรากินขนม แล้วก็ ลูกอมนะคะ ลูกอมเป็นกาวหัวใจด้วย รสชาติของอะไรนะจำไม่ได้ สื่อรักรูปหัวใจว่าซั้นให้ ให้กันได้ทุกวันเอ้ย แล้วก็ อันนี้คือขนมบ๊วยเนาะพี่น้องป๊าไปซื้อมาเบิ่งแหน่พี่น้องหกห่อพู้น จะกินอันไหนก่อนคะพี่น้อง สิกินหยังสิกินหยังก่อนเนาะพี่น้อง สิกินเลหรือว่าสิกินคุกกี้แต่ว่าข้อยมักกินคุกกี้เดี๋ยวข้อยสิเปิดคุกกี้แต่ว่านี่สิไว้กินมื้อหน้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิแบ่งให้พี่สะใภ้เพิ่นนำหั้นแหละกับพี่ชาย เดี๋ยวสิแกะคุกกี้กินก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเนาะพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิแกะขนม คุกกี้ บัตเตอร์ วัตเตอร์คุกกี้เนาะพี่น้องนี่ซื้อซื้อเพิ่น บ่เคยซื้อกินเองนะพี่น้องอีหลีคันว่าบ่มี FC ซื้อกินคือสิบ่ได้กินดอก เพราะว่าหยังมันแพงเนาะเราก็เลยบ่กล้าซื้อกิน ตอนนี้นะพี่น้องสองทุ่มกว่ายังบ่ทันกินข้าวแลง หิวข้าวอยู่ซื้ออันนั้นมาไปตลาดมื้อเช้านี้ซื้ออัน น้ำพริกกะปิกับ หูหมูแล้วก็ขนมจีนเนาะพี่น้อง กินนำกันเด้อทุกคน ใส่ปากเลย อุ้ยพี่น้อง มันคือคุกกี้นะคะ โอ้ ชอบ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  มากินตัวใดนอ มีแบบยังรู้เลยพี่น้องแบบแพงเลยยี่ห้อนี้นะ คิดว่าประมาณเป็นร้อยผมบ่จักแน่ อืมแบบอยู่พี่น้อง อีกอย่างเราก็บ่ทันได้กินข้าวแหน่มันก็เลยหิวหั้นแหละ อากาศก็ร้อน ทางอากาศเนี่ยพี่น้องมันร้อนโพด อืม ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อที่ใจดีมีน้ำใจซื้อขนมมาฝาก มื้อหน้าซื้อมาใหม่เด้ออ้าย <laughs> เว้าหยอก เพิ่นซื้อมาให้เทื่อหนึ่งก็บุญเราแล้วนะ เพิ่นซื้อมาให้กินก็ได้ อืมพี่น้องแซ่บ ยุงก็เริ่มมาแล้ว อันนี้ก็ชอบแต่ว่ายังไม่กิน เดี๋ยวกินข้าวแล้วพู้นแหละจั่งสิกิน เอาไว้แกล้มกับแบบ กับเบียร์นะพี่น้อง มันสิแซ่บ โอ้เด้อ เยอะแยะเลยท่านผู้ชม ใครอยากกินด้วยยกมือขึ้นเด้อ แล้วเราจะกินอะไรอีก กินขนมปังหรือเปล่าหรือว่าทาโร่ หรือว่าอันนี้เนาะพี่น้อง โอเค กินทาโร่กันแล้วกันเนาะ อืม ยุงกินคอ คือสิเอาเมียนกินประมาณอาทิตย์หนึ่งพู้นแหละพี่น้องจั่งสิเบิด โอเค แล้วก็ ทาโร่ ทาโร่ก็ชอบ พี่ส้มมาอย่างกี้ เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องนำพี่น้องเอ้ยพี่สะใภ้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละมารีวิว มารีวิวของฝากจาก FC เนาะ เพิ่นซื้อขนมมาฝากเนาะพี่น้อง บ่มีหยังหลายแล้วก็กินสู่พี่น้องแหละเนาะบ่แม่น ให้พี่น้องกินนำอยู่เดะบ่แม่นว่าบ่ให้กินนี่เนาะเอามาสู่พี่น้องกินนำอยู่ นี่อันนี้คุกกี้ มีหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยมีทั้งลูกอม มีหลายแบบแบบมีแต่อีกอย่างก็มีแต่แบบที่ข้อยมักน่ะเพิ่นเลือกแบบถูกใจข้อยแรงอีหลีพี่น้อง ทุกอย่างคือถูกใจหมดเลย
เนี่ยกินเนาะกิน
มื้อนี้ก็ลูกค้าหลายพี่น้องเอ้ยแบบ มาช่วงเย็นๆน่ะ จนว่าข้าวแลงก็ยังบ่ทันได้กินเนาะ โอเคเนาะพี่น้องมาถึงก็นี้ข้อยก็สิขอปิดคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เดี๋ยวสิไปหากินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิไปอาบน้ำมาพักผ่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อที่ซื้อขนมมาฝากเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อพี่น้องนอนหลับฝันดีเด้อคืนนี้บ๊ายบาย